กราบสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็พบข้อยสีสุกบ้านสวนเนาะ มื้อนี้เนาะ อีกแล้วเนาะ ตอนว่ากำลังแต่งโตเนาะ กำลังสิลงทำงาน ลงเฮ็ดงานเนาะ เลยอยากมีเรื่องแบบมาถามพี่ๆ น้องๆ เบิ่งเนาะ ที่เขามาเบิ่งคลิปบ่าวสีสุกบ้านสวนนี่เนาะ ก็ว่าจุดเริ่มต้นของคนที่เข้ามาทำงานเป็นจั่งใดเนาะ บางคนก็แม่นเนาะ บางคนก็อาจสิแบบว่ามีตังค์พร้อมแล้วเนาะ ลงมาเฮ็ดงานก็บ่ได้ลำบากปานใดเนาะ ช่วงแรกๆ เนาะ ช่วงแรกๆ นี่ก็จะบ่ได้ลำบากปานใด เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีเงินเป็นหมื่นแล้ว หรือว่า 4-5 พัน บางคนก็อาจจะบ่มีเลยเนาะ เป็นหนี้เป็นสินยืมเข้ามาทางบ้านก็มี มื้อนี้ก็บ่าวสีสุกก็จะมาเล่าเรื่องราวของบ่าวสีสุกนี่เองเนาะ ที่แบบว่าเข้ามาเฮ็ดงานแล้วแบบว่าเป็นจั่งใดเนาะ ตอนแรกๆ เริ่มต้นเลยนะ ก็คือแบบว่า เลยมาถามพี่ๆ น้องๆ เบิ่งว่ามีผู้ใดแน่ที่เคยเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบคล้ายๆ กับบ่าวสีสุกนี่เนาะ ถือว่าแบบว่า <coughs> ลำบากหลายเนาะ ช่วงแรกๆ เนาะ บ่าวสีสุกนี่ถือว่าใจสู้อีหลีเนาะ อดทนเอา ตอนแรกๆ เริ่มต้นนี่ก็บ่าวสีสุกก็เดินทางเข้ามาไทยเนาะ ว่าถามหมู่คู่ว่ามีงานบ่เนาะ มีงานบ่ หมู่คู่ก็บอกว่ามีงานเนาะ อันที่จริงแล้วนี่ บ่าวสีสุกนี่ก็แบบว่า ไปๆ มาๆ อยู่เนาะ ไปๆ มาๆ เนาะ ตามแบบภาษาแบบวัยรุ่นตอนแบบ 17 18 15 16 เนี่ยเนาะ 15 16 17 18 นี่ก็คือแบบว่ากำลังแบบวัยกำลังอยากหลิ้นอยากหยังเนาะ ก็เลยบ่ได้คิดเรื่องงงเรื่องงานอิหยังมากมายเนาะ ก็คือแบบว่ามาเฮ็ดงานก็แบบว่าได้เงินด้ามหมื่นด้ามหยังไงนะ หมื่นด้ามหมื่นด้ามหมื่นกว่าบาทนี่หยังนี่ก็คือว่าอยากกลับบ้านแล้วนะ ฮ้อนฮนแบบอยากกลับบ้านแล้ว อยากเมือหลิ้นอยากหยัง คิดฮอดหมู่คิดฮอดหยังเนาะ คิดฮอดคนอยู่ในครอบครัวอิหยังเนาะ ก็ถือแบบว่าเป็นวัยที่แบบว่ากำลังอยากหลิ้นเนาะ บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดงงเฮ็ดงานอิหยังมากมายเนาะ เฮ็ดๆ ไปแบบนั้นแหละ เฮ็ดไปพอได้เงินแล้วก็แล้วเนาะ จนครั้งล่าสุดนี่บ่าวสีสุกว่าตั้งใจว่าสิเฮ็ดงานอีหลีเนาะ ก็เลยขึ้นมา ตอนขึ้นมาทีแรกนี่ก็มีเงินแค่แบบ น่าจะ 2,000 กว่าบาทมั้งเนาะ 2,000 กว่าบาทนี่แหละ บ่าวสีสุกจำได้ว่า 2,000 กว่าบาท เงินส่ำนี้นั่นถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยหลายเนาะ ในการเดินทางเนาะ หลายๆ คนที่จะบ่อยากกลับบ้านก็ย้อนแนวนี้แหละ ย้อนว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะ บ่ว่าสิเป็นค่าจ้ำบัตรจ้ำหยังอีหยังต่างๆ เนาะ คันมีบัตรแรงงานก็รักษาสิทธิ์อีหยังก็ มันก็ใช้ค่าใช้จ่ายสูงอีหยังเนาะ ค่าเดินทางแหน่ ก็หลายๆ คนก็บ่อยากที่จะกลับบ้าน อยากจะกลับก็อยากจะกลับบาดเดียว บาดจนตัวเองแบบว่าเมื่อยแล้ว พอแล้ว เมื่อยจากการทำงานแล้ว หรือว่าตัวเองมีแล้ว พอมีเงินเก็บแล้ว อยากจะกลับบ้านบาดเดียว หลายๆ คนก็สิจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันมีแน่นอนเนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ บ่ว่าสิค่านู่นค่านี่ ค่ารถ ค่าผ่านแดน ผ่านหยังอีหยังหลายๆ อย่างเนาะ จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ แล้วก็เฮ็ดให้บ่อยากกลับบ้าน บ่าวสีสุกมาตอนนั้นก็คือแบบว่าเงินประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ ก็จ้ำประทับตาอิหยังมาจนฮอดฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งไทยแล้ว ฝั่งไทยแล้วก็นั่งรถมาเข้ามาเฮ็ดงานเนาะ ตอนที่มาน่ะบ่ได้มีหยังเลยเนาะ บ่ได้มีอีสังเลยนะ แบบว่า มีแต่ว่าแม่เพิ่นน่ะได้ซื้อหนังเค็มแล้วก็ซี้นแห้งเนาะ บ่าวสีสุกยังจำได้เมื่อก่อนที่ 5 ปีกว่าคืนหลังเนาะ 5 ปีก่อนคืนหลังนะ บ่าวสีสุกยังจำได้เลยว่าแม่น่ะเพิ่นซื้อหนังเค็มให้กับซี้นแห้ง แล้วก็พอมาฮอดงานแล้วก็เอามาแบ่งเพื่อนแบ่งหยังนี่แหละให้กินหลายๆ คนเนาะ มากินมาหยังหลายๆ คน แล้วก็บ่ได้มีหยังเนาะ บ่าวสีสุกมีเสื้อผ้าแค่สองชุดเนาะ กับโตเนาะ ก็คือชุดหนึ่งนะนุ่งในโตนี่ ก็คือชุดหนึ่งนะใส่กระเป๋า หลังจากนั้นเพื่อนเห็นเพื่อนก็ถามว่า ไสเครื่องเจ้าอะ เพิ่นก็ว่านี่เด้เครื่องข้อยมีแค่นี้แหละนี่ แบบคล้ายๆ แบบคนแบบมาตายเอาดาบหน้า เอาง่ายๆ ว่า ก็คือแบบบ่ได้มีหยังเลยเนาะ หลังจากที่ว่าค่าใช้จ่ายจากค่ารถค่าหยังแล้วเนาะ จากค่ารถค่าหยังแล้วนี่ก็พอดีมาแบบว่า มาฮอดผัดมาถืกแท็กซี่อยู่ในคิวหั้น ตุนอีกเนาะ ปกติเห็นเขานั่งมานี่ประมาณ 200 กว่าบาทเนาะ บ่าวสีสุกก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นแบบว่าแท็กซี่แบบว่าแบบใดเนาะ ก็คือแบบว่าหลายๆ คนก็จะเคยกันเนาะ เรื่องนี้แบบว่าแท็กซี่แบบว่าเป็นแบบคล้ายๆ แบบแท็กซี่เหมาเนาะ มันบ่มีปรินเตอร์หั้นนะ คล้ายๆ แบบเอิ้นเฮาขึ้นรถ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยหั้นนะ แบบว่าคล้ายๆ แบบแท็กซี่แบบเหมาเนาะ บ่าวสีสุกก็คิดว่าแท็กซี่แบบปกติหั้นนะ ก็ว่าไปๆๆ สิไสแบบ ถามบ่าวสีสุก บ่าวสีสุกว่าไปบางบอนว่ะ ไปบางบอนปุ๊บ ลงมาฮอด 580 บาทเด้อว่ะ ฮึ บ่าวสีสุกนั่งรถมาอยู่หั่นกัน 500 เนาะ นั่งแต่ 500 กว่าบาท นั่งแต่คิวมันมา คิวมุกดาหารมานี่ มาฮอดกรุงเทพนี่ก็ 500 กว่าบาท พอมาเจอแท็กซี่ใกล้ๆ นี่นะ คันค่ารถมันก็ประมาณ 200 กว่าบาทเนาะ คันค่าเฮานั่งปรินเตอร์อีหลีก็คือบ่าวสีสุกแบบว่ายังด้อยประสบการณ์หั้นนะ ยังบ่มีประสบการณ์หยังเลย ทุกมื้อนี้ก็ถือว่ามีประสบการณ์แล้ว แต่ก็บ่ได้แบบว่าประมาทเนาะ แบบว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอเนาะ แบบว่าเล่ห์เหลี่ยมของคนเฮานี่มีแบบว่าทุกประเภทเนาะ ก็ระวังโตกันไว้เนาะ พี่ๆ น้องๆ ชาวลาวเฮาที่เดินทางเข้ามาในกรุงเทพเนาะ เป็นครั้งแรก หรือว่าบ่เคยอิหยังเลย ให้ถามพี่ๆ น้องๆ หรือว่ารุ่นอ้ายรุ่นเอื้อยที่ว่าเพิ่นมาอยู่ก่อนเนาะ อาจจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าจะเจอแบบนี้เนาะ บางคนนี่เจอแบบเกือบเป็นพันก็มีเนาะ 800-900 ก็มี แบบว่าแล้วแต่ว่าเขาเบิ่งเฮานะ แบบเฮาเด้อๆ ดาๆ แบบเออๆ ยังบ่ฮู้อิหยังเลย แฮงเก็บแพงเนาะ ให้แนะนำว่าลงมาแล้วก็ถามว่าแท็กซี่ปรินเตอร์อยู่ไสเนาะ คนแถวนั้นเขาก็สิบอกเนาะ อย่าไปนำเขาโลเล เขาสิเอิ้นเอาดอก ไป ไป ไปเด้อ ไปเด้อ มาเด้อ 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 ไป ไป สิไปส่ง ไปส่งอิหยังนี่ แบบว่าบ่ไป บ่ให้ไปนำเขาเนาะ แบบว่าบ่าวสีสุกบ่อยากให้ไปเลยแบบนั้นนะ เพราะว่ามีประสบการณ์เองกับตัว สุดท้ายแล้วบ่าวสีสุกนี่มาฮอดแบบว่าที่ทำงานนี่เนาะ มาฮอดที่ทำงาน เหลือเงิน 1,000 บาทติดถุงเนาะ 1,000 บาทเอง 1,000 บาทล้วนๆ เลย จกมาแบบว่ามีแต่ใบพันใบเดียวเนาะ แล้วก็ช่วงเฮ็ดงานตอนแรกนี่บ่ต้องคิดดอกเรื่องเงินว่ามันสิได้ปุ๊บปั๊บโลดเนาะ เผื่อมันสิลงตัว เผื่อมันสินั่นนี่ อีสังหลายอย่างเนาะ ก็ตอนแรกๆ ก็บ่ได้ได้อีสังเนาะ ลงแบบว่าอดทนเอานะ บ่าวสีสุกก็ตั้งใจแล้วว่าสิเฮ็ดงานแบบครั้งนี้ แล้วก็เป็นครั้งแบบว่าสุดท้ายแล้วเนาะ ก็คือเฮ็ดงานอยู่ในไทยนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ตั้งใจว่าจั่งซั้นเนาะ แต่ถ้ามันเป็นไปบ่ได้ก็กลับไปบ้านแล้ว มันทุกข์มันยากมันลำบากอิหยังก็สิได้เดินทางกลับมาคือเก่าแหละ แต่ว่าครั้งนี้มันตั้งใจอีหลีว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็เลยอดเอาเนาะ สิเจอหยังก็ตามเนาะ อุปสรรคอิหยังต่างๆ ก็สิสู้เนาะ ด้วยความตั้งใจแล้วว่าสิสู้เอาให้ได้นะ ว่าจั่งใดก็ได้ จั่งใดก็ตามว่าสิสู้เอาให้ได้ พอมาอยู่นี่กับเพื่อนๆ เนาะ ก็คือว่าบ่าวสีสุกนี่ก็บ่มีหยังเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นที่นอน พัดลม มุ้ง หมอน อีสัง เสื่ออิหยังก็บ่มีเนาะ บ่มีหยังเลยนะ แบบว่า แบบโตเปล่าแฮงเลยเนาะ เขาเอิ้นว่ามาตายเอาดาบหน้านี่แหละ คล้ายๆ แบบนี้แหละ บ่มีหยังเลย ง่ายๆ ว่าบ่มีหยังเลย นี่ยังว่ามีเงินในกระเป๋า แล้วก็มาเฮ็ดงานนี่ก็ยังดีอยู่เนาะ ที่แบบว่ากินอยู่กับนายจ้างเนาะ ซั้นแหละตาย จักสิไปหากินอยู่ไส คันห้อง สมมุติว่าห้องเช่าเขาซื้อนี่แบบว่า ห้องก็สิบ่มีฮอดปัญญาเช่าพู้นแหละเนาะ อาจสิ <laughs> บ่ฮู้คือกันเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันเกิดขึ้นเนาะ แต่ว่ามันเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเว้าให้ฟังก่อนเนาะ เพราะว่า ก็มาเดินทางมาเนาะ อาศัยนอนกับหมู่เนาะ มาแล้วก็ฮู้จักหมู่นั่นนี่ ก็เป็นคนลาวคือกันเนาะ เพิ่นก็ดีมีน้ำใจเนาะ แต่ละคนก็ได้ แบบว่า ก็แบบว่าขอนอนนำเพิ่นเนาะ ขอนอนนำเพิ่นอีหยัง เพิ่นก็นอนมุ้งเดียวกันกับเพิ่นเนาะ จนเวลาผ่านไปเกือบเดือน 2 เดือนเนาะ บ่าวสีสุกเองนี่จั่งมีที่นอนเป็นของตัวเองเนาะ มีที่นอนแล้วก็หมอนนี่ก็ยังเอาของเพิ่นเนาะ แล้วก็จนใช้มาจนถึงปัจจุบันนี่เนาะ แบบว่าเพิ่นมาทำงานแล้วก็เพิ่นให้พักให้หยังแล้ว สุดท้ายเพิ่นก็ลาออกไปเนาะ ลาออกไปเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่น บ่าวสีสุกก็เอาหมอนเพิ่นมาใช้เนาะ หมอนเพิ่นมาใช้เนาะ ขนาดหมอนอยู่ปัจจุบันนี่ก็ยังเป็นหมอนของเพิ่นเนาะ นี่หมอนคนที่ออกไปแล้วเนาะ ก็เอามาใช้ เอามาซักมาใช้เนาะ แต่ด้วยความที่แบบตอนนั้นเฮามันบ่ทันมีบ่หยังนะ แต่ถามว่าตอนนี้มีบ่ มันก็บ่ได้อีสังมากมายเนาะ แบบว่าชีวิตมันดีขึ้นกว่าเก่าอะนะ จากที่คนแบบว่าบ่ได้มีอีสังเลย แบบว่าแค่ส่ำนั้น ส่ำว่าบ่ได้มีอีสังเลยเนาะ เงิน 1,000 บาทติดถุง ต้องกินอดๆ อยากๆ เนาะ แบบว่าตอนแรกๆ เนาะ ต้องกินอดๆ อยากๆ อยากซื้อขนมอีหยังแซ่บๆ อีหยังนี่ โจะไว้ก่อนเนาะ โจะไว้ก่อน แต่ว่าบ่าวสีสุกนี่บ่ได้เป็นคนที่แบบว่าสิประหยัดอีสังเนาะ แบบบ่ได้ประหยัดเรื่องการกินเนาะ แต่ว่าเครื่องของเครื่องใช้อีสังนี่บ่าวสีสุกจะบ่ค่อยซื้อเนาะ แบบว่าเป็นเสื้อผ้าอีสังงามๆ จะบ่ค่อยซื้อ แต่ว่าเรื่องอยู่เรื่องกินนี่ก็บ่ได้ให้ขาดเนาะ แบบว่าอยากให้มีกินตลอดเนาะ คันสมมุติว่าตามความคิดของบ่าวสีสุกเองเนาะ แบบว่าคันสิแบบว่ามาเฮ็ดงานแล้วมีเงินแล้วยังสิกินอดๆ อยากๆ อยู่ บ่าวสีสุกก็สิเกิดคำถามให้ตัวเองตลอดเนาะว่า ข้อยสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ทั้งที่ตัวเองยังแบบอดๆ อยากๆ เพื่อไปหาแบบสิ่งที่มันนอกกายเกินไปหั้นนะ บ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ รถรางพาหนะอิหยังต่างๆ มันนอกมันไกลเกินไปนะ สุขภาพของเฮาที่เฮาสิกินข้าวทุกมื้อนี่แบบว่า กับบ่ได้กินหั้นนะ กับกินแบบอดๆ อยากๆ เพื่อสิ่งใดหั้นนะ แต่สำหรับความคิดของคนอื่นก็อาจสิเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อเฮาจะได้มาในสิ่งที่มันแบบอิหยังต่างๆ นั่นแหละ แล้วแต่ แต่ว่าความคิดของบ่าวสุกก็สิประมาณนี้เนาะ จะบ่ให้ตัวเองอดอยาก แต่ในช่วงนั้นมันจะต้องอดหั้นนะ แบบว่าพี่น้องเอ้ย แบบว่ามันอดอีหลี มันต้องอดอีหลี เพราะว่ามันบ่มีเนาะ ก็อาศัยกินกับข้าวเพิ่น เพิ่นมีให้กินตลอดเนาะ ข้าวแล้วก็นี่ เฮาก็ได้กินแต่ข้าวอย่างนั้นแหละ หลักๆ ก็คือได้กินข้าว กินหยัง กินกับข้าวหยัง แต่กับข้าวเพิ่นก็ดีเนาะ แต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดมาดี แต่ว่าส่วนขนมขนมอีหยังนี่ต้องอดไว้ก่อนเนาะ เอาง่ายๆ ว่าอดไว้ก่อน ขนาดว่าเป็นไข้ตอนแรก ช่วงนั้นเป็นไข้ เป็นไข้เป็นหยังกะจนได้แบบว่าทุบกระปุกเนาะ ทุบกระปุกก็มีเงิน 2,000 โฮมไว้หั้นนะ มีเงิน 2,000 แล้วก็พากันไปหาหมอเนาะ สิล้มสิตายมาใหม่ๆ โอ้ มันทุกข์มันยากเนาะ เพื่อสิปรับอากาศได้ ทุกข์ยากอีหลีพี่น้องเอ้ย แบบว่า ບ່າວສຸກຄິດວ່າແນວນີ້ແຫຼະ ບ່າວສຸກຈັ່ງຊິຊີວິດຈັ່ງຊິໄປຕໍ່ໄດ້ເນາະ. ຄິດເຖິງເບື້ອງຫຼັງແລ້ວມັນມີອີ່ຫຍັງທຸກມາກຫຼາຍໆຢ່າງ ສິ່ງທີ່ເຮົາຜ່ານມາ ເຮົາຍັງຜ່ານມາໄດ້ເນາະ. ແຄ່ເລື່ອງທຸກໆເລັກໆນ້ອຍໆ ທີ່ເຮົາຈະເດີນທາງຕໍ່ໄປນີ້ ມັນເປັນຫຍັງຊິເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ. ບ່າວສີສຸກຄິດຈັ່ງຊັ້ນອີ່ຫຼີນະ. ຄັນບໍ່ຄິດຈັ່ງຊັ້ນນະບໍ່ໄດ້. ຖ້າຄິດແຕ່ວ່າ ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເປັນທຸກ ອັນນີ້ກໍເປັນທຸກນີ້ຕາຍ. ຄິດແຄ່ວ່າເລື່ອງເກົ່າໆ ແຍ່ໆ ที่เฮาแบบเคยผ่านมา แบบเฮายังผ่านมันมาได้แล้ว ເປັນຫຍັງເຮົາຊິບໍ່ຜ່ານມັນໄດ້ຊັ້ນນີ້ເນາະ. ບ່າວສີສຸກຄິດຈັ່ງຊີ້ເນາະ. ຝາກໃຫ້ແບບວ່າພີ່ໆນ້ອງໆເນາະ ຄົນໃດທີ່ແບບວ່າເລີ່ມມາທຳງານເນາະ ຊ່ວງແລກໆມັນກໍຊິລຳບາກກ່ອນ ໃຫ້ອົດເອົາເນາະ. ແຕ່ຫຼາຍໆຄົນກໍຈະມາເຮັດປຸບປັບ ແລ້ວຄິດຮອດບ້ານ ກັບບ້ານ ມັນກໍຈະບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍເນາະ. ມັນຈະບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ ໄປຄົນເຂົາດູຖູກອີກ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາເນາະ ໄປບໍ່ລອດຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເອົາແບບວ່າຂໍ້ຄິດເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ມາໃຫ້ເປັນວ່າປະສົບການເນາະ ຜູ້ໃດແບບວ່າເຄີຍເປັນແດ່ເນາະ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງພວກເຈົ້າວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້ ຂໍຈັກ 10 ແລ້ວກໍ 15 ໄລກໍພໍແລ້ວເນາະ. ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວສີສຸກໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ຢ່າງທີ່ບ່າວສີສຸກບອກຫັ້ນແຫຼະ ຍັງຊິເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເລື້ອຍໆດອກ ເພາະວ່າ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ກໍຊິໄດ້ຖ່າຍໄດ້ປະມານນີ້ກ່ອນເນາະ ເບິ່ງແບບແນວທີ່ວ່າມີສາລະແດ່ ບໍ່ມີສາລະແດ່ໄປກ່ອນເນາະ. ບາງທີກໍບ່າວສີສຸກເຮັດຄລິບແບບບໍ່ມີສາລະອອກມາເນາະ ພີ່ໆນ້ອງໆກໍອາດຈະເບື່ອເນາະ ແຕ່ກໍຢ່າຖິ້ມກັນໄປໃສເນາະ ເພາະວ່າຕໍ່ໄປນີ້ມັນເປັນເລື່ອງທີ່ຈະຕ້ອງເຮັດຈິງຈັງແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຈົບກັນໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເນາະ. ຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບນີ້ກໍຂໍໃຫ້ທ່ານຈົ່ງໂຊກດີ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ໃຫ້ພວກເຈົ້າເງິນທອງໄຫຼມາເທມາ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.